สายตาสั้นเทียมกับคนที่เป็นอาการตาล้าสองอย่างนี้แตกต่างกันยังไง อาการของคนที่เป็นสายตาสั้นเทียมกับอาการของคนตาล้าสองอย่างนี้เกิดจากสาเหตุเดียวกันก็คือเกิดจากการใช้สายตาระยะใกล้เป็นเวลานาน โดยที่คุณไม่พักตาเลย แต่จะแตกต่างกันตรงที่ว่าคนที่เป็นสายตาสั้นเทียมกับคนที่มีอาการตาล้า จะมีอาการแตกต่างกันคือคนที่มีปัญหาสายตาสั้นเทียม เกิดจากการใช้สายตาระยะใกล้เป็นเวลานาน อย่างเช่น ดูมือถือหรือใช้สายตาหน้าจอคอมเป็นเวลานาน พอเงยหน้ามองไกลกลับเบลอ แต่คนที่มีอาการตาล้า ก็เกิดจากการใช้สายตาระยะใกล้เป็นเวลานานเช่นเดียวกัน แต่จะมีอาการปวดล้ากระบอกตา แสบตา น้ำตาไหล แต่ทุกคนไม่ต้องกังวลไปนะคะสองอาการนี้สามารถแก้ไขโดยหลักการง่ายๆคือหลัก 2 2 2 คือหากคุณใช้สายตาระยะใกล้เป็นเวลานาน เกิน 2 ชั่วโมง คุณต้องพักสายตา 2 นาที โดยการมองไปในพื้นที่ไกลเกิน 2 เมตร หากใครต้องการปรึกษาปัญหาทางด้านสายตา หรืออยากเข้ามาตรวจเช็คสายตาฟรี สามารถเข้ามาได้ที่หมอแว่นตาโฮมโปรสาย 5 ได้เลยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปความรู้หน้า สวัสดีค่ะ